English Lookup.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับภาพนะครับ มีวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับ เพื่อความเข้าใจที่แน่นๆแน่นๆนะครับ และเห็นภาพชัดเจนนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไร วันนี้เรามาพูดถึงการบวกลบคูณหารนะครับ แบบคณิตศาสตร์แบบประถมประถมนะครับที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาบวกลบคูณหารเป็นภาษาอังกฤษดูซิเขาจะพูดกันยังไงนะครับ มาเริ่มจากการบวกเลขเลยนะครับ เอาแบบทางการก่อนนะครับ แบบ formal แบบทางการก่อน ผมมีตัวเลขมาให้คือ5บวก3เท่ากับ8 5 plus 3 equals 8 นะครับ 5 plus 3 equals 8 นะครับ หรือจะบอกว่า 5 plus 3 is 8 ก็ได้นะครับ ต่อไปถ้าแบบไม่เป็นทางการจะว่ายังไงนะครับ ไม่เป็นทางการก็ง่ายๆครับ แค่ 5 and 3 is 8 5 and 3 are 8 อันไหนก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนจาก plus เป็นอะไรอ่ะ เป็น and นะครับ แล้วก็แทนที่จะใช้คำว่า equals ซึ่งมันดูเป็นทางการมากๆนะ ก็กลายเป็น is หรือ are ก็ได้นะครับ ต่อไป มาเป็นลบบ้าง ตัวเลขก็คือ5ลบ3เท่ากับ2 5ลบ3เท่ากับ2เอา formal ก่อนนะเอาแบบทางการก่อนนะครับ ก็คือ 5 minus 3 equals 2 นะครับ 5 minus 3 equals 2 นะครับ หรือว่า 5 minus 3 is 2 ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ถ้าแบบ informal ล่ะ แบบไม่เป็นทางการจะบอกว่ายังไง อย่างเช่น 5 take away 3 is 2 5 take away 3 leaves 2นะ leaves ก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือเหลือไว้นะครับ ก็ประมาณว่าเอา 5 เอา 3 ออกจาก 5 ไปก็เหลือ2ทำนองนั้นนะครับ ต่อไปถ้า informal อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งมีมาให้ 2 แบบนะสำหรับลบนะครับ เมื่อกี้เราใช้ take away ใช่ไหมครับ ตอนนี้จะเป็น 3 from 5 3 from 5 is 2 3 from 5 leaves 2 นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป คูณมั่งคูณมั่งนะครับ คูณ5คูณ3เท่ากับ15 5คูณ3เท่ากับ15นะครับ 5 multiplied by 3 is 15 5 multiplied by 3 equals 15 นะครับ multiply by ก็คือคูณด้วยนะครับ ต่อไปเอาแบบไม่เป็นทางการดูบ้างนะครับ ก็คือ 5 threes are 15 5 threes are 15 เลข 5 3 ตัวเท่ากับ 15แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นไม่เป็นทางการอีกแบบหนึ่ง 5 times 3 is 15 อันนี้อาจจะคุ้นๆแล้วแบบว่าได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆเนาะอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากๆนะครับ 5 times 3 is 15 5 times 3 is 15 ครับ อ้าว ต่อไปมาดูหารกันบ้างนะครับ ผมมีตัวเลขก็คือ 15 หารด้วย 3 เท่ากับ 5 15 หารด้วย 3 เท่ากับ 5 นะครับ 15 divided by 3 is 5 15 divided by 3 equals 5 อันนี้เป็น formal นะครับ ถ้าแบบไม่เป็นทางการเท่าไหร่ล่ะนะก็ 3 into 15 goes 5 นะครับ หรือว่า 3 into 15 goes 5 times อย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่มันยาวขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอเปลี่ยนไปใช้ปากกานะครับ ปากกามาเขียนให้ดูนะครับ เพื่อความคล่องตัวนะครับ โอเคครับ สวิตช์ไปแป๊บนึงครับ ครับเรามาดูตัวอย่างที่มันยาวขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มเป็นหลักร้อยนะครับ เราก็จะมีตัวเลข 2 ชุดเนาะก็คือ 132 กับ 751 นะครับ หรือเอามาคูณกันนะครับ ก็คือ 132 times 751 นะครับ คูณก็คือ times นะ times นะครับ ทีนี้มาเริ่มยังไงดี เริ่มจาก 7 นะครับ 7 เอาไปคูณกับ 2 นะครับ เดี๋ยวก่อนเอา 0 มาใส่แล้วเริ่มจากหลักร้อย เราก็ต้องเติม 0 ลงไป 2 ตัวก่อนที่หลักหน่วยกับหลัก 10 นะครับ เราก็จะบอกว่า put down นะครับ put down two zeros หรือว่าคนอังกฤษจะเรียกว่า noughts นะครับ noughts N O U โอ้เขียนไม่สวยเลยนะครับ <laughs> N O U G H T noughts นะครับ two noughts จากนั้นนะครับก็จะเอา 7 ไปคูณกับ 2 7 2 14 ครับ 7 2 14 เราบอกว่าไงครับ 7 twos are 14 <laughs> ขออนุญาตเขียนแบบนี้เนาะง่ายดี <laughs> 14 put down 4 and carry 1 นะครับ and carry 1 นะครับยกไปนะยกไป 1 เขียนลงไป 4 แล้วก็ยกไป 1 นะครับ Okay, next 7 threes are 21 นะครับ 7 21 นะครับ 7 3 21 and 1 are 22 นะครับ ก็เป็น 22 นะครับ บวกอีก 1 ก็เป็น 22 put down 2 and carry 2 นะครับ เขียนลงไป 2 แล้วก็ยกไป 2 นะครับ ทีนี้ 7 1 7 บ้าง 7 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 7 ones นะครับ เติม s ด้วยนะ 7 ones are 7 and 2 are 9 นะครับ 7 1 7 แล้วก็บวกอีก 2 ก็เป็น 9 นะครับ ก็เติมเลข 9 ลงไปนะครับ ต่อไปบรรทัดต่อไป next line ลบก่อน บรรทัดต่อไป next line เรามาดูที่หลัก 10 ด้วยกันนะครับ ข้อ 5ไม่ใช่ข้อ 5 โทษทีครับ ตัวเลขก็คือ 5 นะครับ เติม 0 ลงไป 1 ตัวก่อนที่หลักหน่วยก็คือ put down 1 0 5 twos are 10 put down 0 and carry 1 ใช่ไหมครับ ใส่ 0 แล้วก็ยกไป 1 5 threes are 15 and 1 are 16 put down 6 and carry 1 นะครับ จากนั้นก็อะไรครับ 5 ones are 5 and 1 are 6 นะครับ 5 1 5 บวกอีก 1 เป็น 6 นะก็ได้เท่านี้นะครับ สุดท้ายครับเราก็จะเอา 1 มาคูณกับ 132 เลย เพราะว่า 1 ยังไงมันก็ได้เท่าตัวที่มันคูณนะครับ ก็คือ 132 ก็จะเป็นนะครับ 1 times 132 นะครับ is 132 เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ ทีนี้ก็มารวมกันนะครับ อ่ะยังไม่ใช่ 2 เส้นนะเส้นเดียวอยู่ 2 and 0 and 0 is 2 3 and 0 and 0 is 3 1 and 6 and 4 is 11. Put down 1 and carry 1 6 and 2 and 1 is 9. And we have only 9 left here, so write down 9 นะครับ เรามี 9 เหลือตัวเดียวนั้น เพราะฉะนั้นเขียน 9 ลงไปนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ เป็นยอดรวมหรือ total ครับก็คือ 99,132 นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองเอาไปหัดเล่นกับตัวเลขดูบวกลบคูณหารง่ายๆ เหมือนที่เราเรียนตอนประถมนะครับ แต่ลองทำเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ แล้วก็จะคล่องเอง แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ